แนะนำสถานที่มูเด็ดๆของแอนชอบมูปะ
มูค่ะ
มูเต็มที่หนักๆนวงๆเลยฮะ
เต็มเลยค่ะ ของหนูเป็นสายพญานาคอยู่แล้ว
ขอ3ที่
ที่หนูจะไปก็คงจะเป็นคำชะโนดคำชะโนดเลยค่ะ
อันนี้แน่นอน
ใช่อันนี้แน่นอน แล้วก็มันจะมีอีกวัดหนึ่งที่หนูไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์ที่นั่นก็เขาจะเรียกว่าวัดป่าเทพพิทักษ์ค่ะ
อ่า
อยู่บ้านอ้อมกอค่ะ
อืม
อยู่บ้านดุงเหมือนกันแต่เขาจะเรียกว่าเป็นคำชะโนด2
อืม อ่า
อะไรอย่างเงี้ยส่วนมากหนูจะไปที่นั่น
สาม
3อีกที่หนึ่งก็จะเป็นบ้านคุณแม่เลยค่ะ สวนนันทนาค่ะ ขอนแก่น
ทำไมต้องเป็นป่าคำชะโนดก่อนอันดับแรก
ตอนที่รจนาก่อนที่จะดังอ่ะหนูเคยไปร้องเพลงใน เพลงที่เกี่ยวกับในลำเรื่องเนี่ยค่ะ ไปถวายเสียง แล้วก็ขอให้แบบขอให้ดังๆได้ไหมคะอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ถ้าดังๆแล้วหนูจะกลับมาลำให้ทุกปีเลย
ตั้งแต่หมอลำเรื่องแรก
ใช่ค่ะใช่ค่ะที่ทำให้หนูเชื่อเพราะว่าเหมือนแบบเขาตามให้หนูกลับไปลำ
อ๋อ
ไม่ถึงปู่เหรอ
ใช่
อ๋อ
เขาก็จะส่งคนมา บางทีก็เป็นใครก็ไม่รู้ที่แบบ เนี่ยเขาบอกว่าให้มาหาหนู บางทีก็นั่งรถโดยสารมา แม่ก็ไม่มีตังค์นะลูกแต่อยู่ดีก็เนี่ยเขาก็ให้มาแม่ก็ฝัน เราได้มาปุ๊บเขาก็บอกว่าให้มาหาแอนนะ
อืม
แล้วเขาบอกว่าหนูไปรำให้เขาสักทีเถอะเนี่ยเขารออยู่ หนูก็เลยว่าเฮ้ยช่วงพี่แต้วนาคีอะค่ะ ดังมากแล้วคนมันจะเยอะใช่ไหมคะหนูก็เลยว่าหนูไปไม่ได้หรอกช่วงเนี้ย ถ้าไปคือคนเยอะแน่ๆเลยอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเขาจะรอ
อืม
ถ้าช่วงแอนไปอ่ะไม่มีคนเชื่อแม่
อืม
อืม
วันนั้นอ่ะคือหนูตั้งใจไปเลย หนูไปถึงที่คำชะโนดประมาณ 5 โมงเย็นเขากำลังจะปิดประตูแล้วค่ะ
ครับ
หนูก็เลยว่าหนูขอได้ไหมคะ หนูตั้งใจมาแล้วอะสรุปคือเข้าไปข้างในไม่มีคนจริงๆค่ะ หนูก็ไปรำถวาย
อืม คนเดียว
อืม
ใช่ค่ะ มันก็ไม่มีคนแบบไม่มีคนพลุกพล่าน
ไม่ได้มีคนอื่น
ก็คือคำชะโนดก็เป็นพ่อปู่ศรีสุโธ
ใช่ค่ะ
กับแม่ย่าปทุมมา
ใช่ค่ะศรีปทุมมาใช่ค่ะ
แล้วอีกที่หนึ่งที่ที่สองที่ว่าเป็นป่าเทพพิทักษ์
ที่ที่สอง วัดป่าเทพพิทักษ์นี่คือหนูไปเจอด้วยความบังเอิญค่ะ ก็ไปถวายเสียงชอบคือเราด้วยความเป็นเราเป็นนักร้องเราไปเจออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบ ขอร้องเพลงให้ฟังหน่อยนะคะ ปู่ย่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หนูก็จะร้องร้องร้องไปแล้วทีนี้มันมีครั้งหนึ่งที่หนูรู้สึกว่า เขาเรียกว่าอะไรหนูโดนคุณไสย
ตาย คุณใส่จากใครล่ะ
ใช่ รู้ค่ะรู้ว่ามาจากที่ไหน
อุ้ยตาย
แต่ว่าอยู่ดีๆเสียงมันก็หาย
พ่ออุ้ย
เออที่ไหน
พ่อ
ใช่ค่ะ
เราอยากรู้เลยเนี่ย
อุ้ย
รู้ว่าเวลาเขาบอกว่ารู้ว่ามาจากที่ไหนหมายถึงว่ารู้ว่า
อุ้ย
สำนักไหนอย่างเงี้ยเหรอคะ
รู้ว่ามาจากที่ไหน รู้มาจากถิ่นที่ไหนที่เขาแบบ
อ่า
เฮ้ย
ที่เขามาแต่ไม่ใช่แบบเป็นสำนักขนาดนั้น แต่มันคือ
แล้วรู้ได้ยังไง
มันมีหลายอย่างค่ะ
รู้ได้ยังไง
อาการมันเป็นยัง
มัน
หมายถึงว่ารู้ว่าอันนี้เป็นศาสตร์อะไรอะไรอย่าง
ไงคะ
ใช่ค่ะคือ
เงี้ยเหรอประมาณ
เรื่อง
เหมือน
นี้
นี้อยากจะรู้กันทุกคนเลย
ประมาณว่า มันจะเป็นคำสาปแช่งเป็นคำสาปแช่งที่เขาแบบเหมือนกับว่าเขาเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยยังไงมันไม่มีทางเจริญหรอกอะไรเงี้ยมันจะประมาณนี้
เออเออ
เออเออ
พอช่วงหนึ่งที่ ที่ร่างกายเราอ่อนแอหรือเปล่าคะหรือว่าจิตเราอ่อนอะไรเงี้ย
อืม
อืม
อาการก็คือพอตกเย็นเนี่ยประมาณช่วง 5-6 โมงเย็นจะเริ่มแบบมีไข้แล้วจะเริ่มแบบเหมือนเป็นไข้ติดต่อกันทุกวันแล้วต้องกินยาพาราทุกวันทุกวัน
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนมันจะเบลอๆมันจะเหมือนไม่ใช่ตัวเองค่ะเหมือนควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้มีบางทีที่แฟนคลับหนูเข้ามาหาหลังเวทีอยู่ดีหนูก็ร้องไห้ให้เขาเลยแบบร้องไห้ใส่หน้าเขาต่อหน้าเขาอะไรเงี้ย
อืม
หนูก็เลยรู้สึกว่าตัวเองไม่ปกติแล้วเสียงหายร้องเพลงปกติเลยพอลงเวทีมาปุ๊บ แบบไม่มีเสียงอะไรอย่างเงี้ยเลยค่ะ
อืม
อืม
หนูก็ไปหาหมอก็ไปส่องกล้องหมอก็บอกว่าไม่ได้เป็นอะไรนะก็เส้นเสียงอักเสบปกติเลยลองพักผ่อนดูไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
เขาก็บอกว่ามันไม่ได้เป็นอะไรแต่ว่าหนูก็เลยรู้สึกว่าแบบ ต้องมีอะไรมันก็ต้องแบบทั้งทางไอ้นี่ด้วยไหมอะไรรู้สึกไม่สบายใจก็เลยโทรไปหาพระอาจารย์แล้วก็พระอาจารย์บอกว่า
เออเออ
มาที่วัดได้ไหมลูกมาได้เลยมาตอนนี้ก็ไปเจอพระอาจารย์พระอาจารย์ก็เลยบอกว่ามันมาจากคำสาปแช่งแหละเพราะว่าด้วยความที่เราเป็นเด็กหลายๆอย่างที่หนูทำผิดต่อผู้พี่ที่มีพระคุณอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บางทีณที่ตรงนั้นอะหนูเคยแบบเหมือนหนูเคยทำบายสีทำไหว้เขาในทุกๆวันพระแล้วอยู่ดีๆหนูหายไปเลยเหมือนกับเขาก็มาตามแบบ ตามเราติดตัวมาอยู่ตลอด
ผีอะเหรอ
ใช่ค่ะอาบน้ำมนต์ใช่ค่ะ
กรี๊ดไหม
ไม่กรีดค่ะไม่ได้เป็นแบบ
อ๋อเหรอ
feel แบบอะไรเลยก็แต่
เออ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 
ก็ดื่มน้ำมนต์ของพระอาจารย์ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อือหือ
พอหลังจากนั้นมาพระอาจารย์ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรลูกคือพระอาจารย์ช่วยไม่ต้องหนูรู้ว่าไม่มีตังค์อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
ก็พอหนูกลับมาถึงบ้านปุ๊บเสียงมันก็ดีขึ้นค่ะ
อืม
มันก็เริ่มมีแบบมีเสียงที่สามารถพูดได้แล้วพระอาจารย์ก็เลยโทรมาก็บอกว่าเนี่ยพระอาจารย์เป็นอาการของแอนเลย
อืม
คือเขาเรียกว่า
รับ
มันจะต้องมีค่าครูค่ะใช่ค่ะเวลาที่เราทำอะไรเงี้ยมันจะต้องมีค่าครูที่ต้องมาแลกกัน
รับแทน รับแทน อืม
แต่ในเมื่อวันนั้นเราไม่ได้จ่ายตังค์อะเราไม่ได้ <laughs> ยกครูให้ท่านอะไรเงี้ยค่ะ
ท่านก็เลยรับแทนให้
ใช่ก็ไปหาหมอไปที่โรงพยาบาลเลยค่ะอาการเดียวกันกับแอนเลยหลังจากนั้นมาก็เลยรู้สึกแบบขอบคุณนะคะที่ช่วยหนูวันนั้นอะไรเงี้ยตั้งแต่หนูไม่มีอะไรเลยแล้วหนูก็ไปที่วัดนั้นตลอดหนูก็ไปขอพร
อืม อืม
ขอแบบขอแต่ว่าขอเนี่ยต้องทำมันก็ดีมาตลอดค่ะ
ทุกวันนี้ก็ยังไปที่นี่
อย่างหนึ่งที่หนูขอก็คือขอให้เสียงไม่หมดเนี่ยตั้งแต่หนูรับงานมาน้อยมากค่ะที่หนูจะเสียงแหบเหมือนกับจะไม่มีเสียงแต่อยู่ดีก็พอร้องออกมาก็มีเฉยใช่
ก็มี
อืม
นี่คือที่ที่สองแล้วที่ที่สามอะ
ใช่ ที่ที่3นี่คือเป็นจะบอกว่าเป็นแม่บุญธรรมของหนูก็ได้แม่ที่เขาอุปการะหนู
ศูนย์บ้านศูนย์นันทนาเลยนะ
ใช่ค่ะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดขอนแก่นถือโอกาสโปรโมทให้คุณแม่เลยก็แล้วกันค่ะก็เพิ่งมีปู่กับย่าเป็นพญานาคก็ขอพรที่นั่นใช่
อ่าฮะ โอเคก็ไปที่นี่ แม่เมื่อกี้ชื่ออะไรที่
แม่ติ๋มค่ะชื่อแม่ติ๋ม
แม่ติ๋มใช่ไหมที่เป็นเจ้าของบ้านศูนย์นันทนานี่ใช่ไหม
จริงๆเขาเป็นคนที่อยู่เบื้องหลัง หนูในหลาย ๆ เรื่องบางทีแบบรางวัลอะไรที่หนูได้เขาก็เป็นส่วนหนึ่งที่แบบทุ่มโหวตให้ลูกเพื่อจะได้รับรางวัลตรงนี้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ
เอาเราเริ่มต้นได้ยังไงอะคะกับ
เขาน่าจะเป็นเจ้าภาพงานแรก ๆ เลยที่แบบ ที่จ้างงานหนู
เจอครั้งแรกเขาควักเงินแสนให้เลย
ทีแรกเขาจะจ้างหนูไปรำบวงสรวง ไม่ใช่ร้องเพลง
อื
ไปรำบวงสรวงพญานาคอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็เลยบอกว่าเออมาแบบมาทานข้าวที่บ้านแม่หน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยอยากให้เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม
เห็นหน้าแม่ครั้งแรกเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยแม่แบบแม่ติดตามดูแอนมาตลอดคือเป็นผู้หญิงที่สู้ชีวิตนะลูกแม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอ็นดู นอกจากการจ้างงานวันนั้นก็เขาก็ควักเงิน100,000ให้แบบเออแม่ช่วย แม่ช่วยนะอะไรอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับค่าตัวที่จะจ้างมารำพอหลังจากนั้นมาในทุก ๆ ปีของวันเกิดของแกหนูก็ต้องไปร้องเพลง